ครับพี่น้องครับผมส่งเสียทั้งสองเลยครับรูปรอเลยในงานครับสวัสดีครับพี่โซ่ครับผม
ครับครับ ครับสวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
โซ่ครับนมบ่อพันธุ์ครับเปี่ยมชัยฟาร์มครับ
ครับอยู่
อยู่โคกสูงครับ
ครับ
อำเภอบรัดจังหวัดขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้มาร่วมงานอยู่
ครับ เมื่อนี้มาร่วมงานอยู่ ไอ
อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเนาะ
กันทรวิชัยครับสารคามครับ
ครับสองตัวนี้ครับส่งเสียครับพี่โซ่แนะนำให้พี่น้องหูจานนะครับทั้งสองครับคือกันเลยครับ
ครับ ตัวนี้แต่ก่อนนี่เป็นเป็นควายอยู่น้ำผมนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเป็นซื้อ ไอ้จังโก้ครับ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นไปเปลี่ยนชื่อเป็นไอ้เจ้าเพชรครับ
เจ้าเพชร
ครับเป็นลูกของไข่มุกขาวครับ แม่เพิ่นเป็นลูกของเพชรอุดร ครับ
ครับถ้าพี่น้องโมโหจักคือไข่มุกขาวก็คือเป็นพอพันธุ์
ครับ เป็น พ่อพันธุ์เผือกครับ
พอพันธุ์เผือกอือหือ
ครับ แต่ว่าแม่เพิ่นเป็นลูกเพชรอุดรแม่ดำครับ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้เพื่อนอายุหลายไปได้แล้วครับ
ตอนนี้สิบแปดเดือนครับ
สิบแปด
สิบเก้าเดือนพอดีครับ
สิบแปดสิบเก้าเดือนนะครับผมโอ้ครับ
ครับ
สุดยอดเลยพี่น้องครับแข้งขาใหญ่อีหลีครับคุณนะ
ครับ ครับ ครับ
ครับเป็นควายผู้เบาหน่อยมื้อนี้เอาลงปะครับ ลงเนาะอืมครับวันนี้ข้างๆกันครับผม
ครับ ข้างๆนี่เป็นลูกเก้าล้านครับ ตัวนี้คือเจ้าสิบล้านครับ
เจ้าสิบล้าน ครับ
แม่เพิ่นเป็นลูกพญาหงส์ครับ แต่ว่ามื้อนี้มากับกับแบบบ่ได้ลงประกวดนะครับเดี๋ยวมาโชว์มา
เอา อ่าเอามาให้พี่น้องเบิง
แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยน
ครับ
วิธีการเลี้ยงแต่ละฟาร์มนี่เลี้ยงแบบใดแบบใดอยากรู้
ครับ
จังสี่สินะครับ
พี่โซ่เจ้าสิบล้านตัวนี้อายุครับ
แล้วก็มาร่วม ตอนนี้สิบเจ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือนนะครับ สีซ้ำกันเลยเด้ครับ
ครับ
ใกล้กันแล้ว
ครับ
เอาเอาภาพร่วมเลยครับผมว่าพี่โซเห็นสองตัวเนี่ยครับอยากแนะนำพี่น้องเกษตรกรว่าความโดดเด่นทั้งสองตัวเพิ่น ที่เห็นที่เห็นกับตาเลยครับผม
ครับ ครับความความความโดดเด่น แต่ละตัวเนี่ยตัวนี้เพิ่นอาจสิแบบ ได้หนังหนาได้ความลึกความหยังสิ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ก็สิลูกออกมาก็สิหนาสิคือพ่อจังสินะครับ
อ่าเนื้อหนังดีครับเนาะกล้ามเป็นมัดๆเลยครับ
ครับ ครับ สันต่อข้อปลาเข็งสินะครับ
อือหือ แล้วบัดนี้เขานี่เพิ่นเอิ้นว่าเขาส่งหยังครับนี่
อันนี้เขาส่งเสียครับ
ส่งเสียเลยเนาะ
ครับ
<laughs> เป็นตอนนี้กำลังมาเทรนนะตัวนี้
ครับ ครับ
<laughs> สุดยอดเลย
ตัวนี้เป็นส่งเสียแต่ว่า จุดเด่นสิเพิ่มไปทั้งอัตลักษณ์ควายไทยออกมา
อืมอืมอืม
เพิ่ม ระดับขึ้นมาอีกนะครับ
เห็นชัดเลยครับเนาะอือหือ
ครับตัวนี้มันสิชัด
ครับ
เพราะว่าส่วนมากทรงเสียนี่สิบ่มีอัตลักษณ์แบบนี้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นการพัฒนา เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ที่แบบว่าให้เป็นออกมาลักษณะเป็นควายไทยแล้วก็เป็นทรงไงพร้อมครับ
ครับครับ
เพราะว่า มันอาจจะประกวดว่าติด ในตอนนี้นะครับแต่ว่า
อือหือ
จุดจบของควาย ความเป็นจริงของควายเนี่ยก็คือบัดสุดท้ายตัวใดไงคือได้ขายหลายสินะครับ
ครับผม
คือว่าต่อไปสักมือหนึ่งอาจจะไม่มีการประกวด อาจจะเป็นเนื้อเป็นหยังไป
อืม ครับ
คือตัวใดกระดูกไงตัวใดเนื้อหนังหลายก็คือเป็นยืนในราคาที่
สูง
เกษตรกร
ครับผม
ได้นะครับ
อืมอืมอืม
สมมติว่าเกษตรกรเขาบ่มีแม่พันธุ์ที่แบบสิประกวดได้จังเสีย
ครับผม
เขาก็ใส่พวกนี้เข้าไปนะครับ จากสิได้สองหมื่นก็ได้ห้าหมื่นสี่หมื่นเพิ่มระดับขึ้นไปจังซี่นะครับ
ครับเป็นทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรเนาะอีกทางหนึ่งเนาะ
แม่นครับ นั่นคือการพัฒนาของของ
ครับ
ความคิด
ครับ
แต่ละคอกแต่ละฟาร์มอาจจะว่าตรงกันครับ
อ่าครับเอ่อพี่โซขยับมาจะหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
ฝากช่องทางติดตามฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับเพื่อเพื่อนอยากไปเยี่ยมไปยามแล้วก็
ครับ
เอ่อในฟาร์มเฮามีตัวใดอีกแน่ครับผมครับที่
ครับ
ครับ
ผม
เชิญครับ
โซ่นุ่มพอพันธ์ครับ เฟซบุ๊ก ครับไล่โซ่รอยยิ้มอาบยาพิษครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด หก สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้าครับ มีหลายครับหลายราคาล้าน ลงมาราคาพันจนถึงราคาล้านครับมีทุกราคามีทุกไซส์มีทุกขนาดครับ
ครับผม ครับเป็นอีกฟาร์มฟาร์มหนึ่งนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็
ครับ
BAOKASET นะ
ครับ
อยากไปเยี่ยมอยากไปยามอยู่เด้
ยินดีบักย่างยิ่งเลยครับ
<laughs> อยากไปอยู่ครับจะมีโอกาสเลย
ครับ
ครับครับผมขอบคุณหลายๆครับวันนี้ครับผม
ครับ ครับผมครับ
ผมรบกวนยางโชว์กล้ามเนื้อต่อท้ายกันได้ครับสักรอบหนึ่งครับผม
ยางน้ำก้นก่อน
ให้พี่น้องได้เห็นครับตอนเช้าๆครับผมก่อนสีร่วมงานครับโอ้ตัวนี้เนื้อสุดยอดเลยครับ เป็นควายที่ อ่าเนื้อหนังดีครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
เลย
เขายังเป็น ผู้บ่าวหน่อยทั้งสองเลยครับ แล้วก็ตัวนี้โอ้แมนพีโซบอกอีหลีครับ
ครับ
อัตลักษณ์เพิ่นเห็นชัดเจนมากเต็มเลยครับ
ครับ
ผิวพรรณดีครับ ตอนนี้ยังห่าวอยู่
ครับ
เดี๋ยวอีกสักห้าปีเพิ่นสีนางเชือย
แมนครับ ครับ
<laughs> นี่ครับพี่น้อง ครับเป็นอีกทางเลือกครับ
พี่ไอ้
อ่าครับเอาซับนี้แล้วครับพี่น้องครับคลิปนี่ครับผมสักสี่หานาทีขอบคุณครับพี่โซครับขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ